ฮอยไทยอีสาน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เฮาก็สิมาเว้าถึงประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของต้นตะขบเนาะจ้ะ ต้นตะขบนอกจากจะนิยมปลูกเพื่อเป็นร่มเงา เป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนแล้วเนาะจ้ะ ก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรอีกเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นราก เปลือกต้น ใบ หน่วยของตะขบเนาะจ้ะ มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วหน่วยสุกของตะขบเนาะจ้ะ ก็ยังเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง มีแคลเซียมสูง แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายจ้ะ แล้วถ้าผู้ใดกินบักตะขบได้มื้อละหนึ่งกำมือนี่ก็ถือว่าดีเด้อจ้ะ เพราะว่าหน่วยสุกจะมีสรรพคุณซ่อยบำรุงร่างกาย ซ่อยบำรุงหัวใจ แล้วก็ซ่อยบำรุงเลือดจ้ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังซ่อยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งในลำไส้ ซ่อยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวานได้ดีจ้ะ อันนี้ก็คือสรรพคุณของหน่วยตะขบเนาะจ้ะ และตะขบก็ยังเป็นผลไม้ที่หาง่าย ราคาก็บ่แพง แต่ว่าสรรพคุณนี่หลายอีหลีจ้ะ ส่วนสรรพคุณทางยาของใบตะขบเนาะจ้ะ ใบตะขบเนี่ยถ้าเฮาเอามือจับเบิ่งมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆว่าสากๆ นุ่มๆ เหนียวๆ เนาะจ้ะ สรรพคุณของใบเนาะจ้ะ ใบจะถูกนำมาใช้ปรุงเป็นยาขับเหงื่อ ขับปัสสาวะเนาะจ้ะ แล้วรากของตะขบเนาะจ้ะ รากก็สิมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรซ่อยกัดเสมหะเนาะจ้ะ ส่วนสรรพคุณของเปลือกต้นตะขบเนาะจ้ะ ต้นตะขบจะเป็นยาระบายอ่อนๆ เนาะจ้ะ ซ่อยแก้อาการท้องผูกได้ดีคือกันจ้ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำเนาะจ้ะ เอาสูตรยานี้ไปเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะ เป็นสูตรยาซ่อยแก้ท้องผูก เป็นยาระบายเนาะจ้ะ วิธีเฮ็ดก็คือ ให้ถากเอาเปลือกตะขบเนาะจ้ะ ถากเอาเปลือกตะขบ ตัดให้ได้ประมาณส่ำนิ้วก้อยของเฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็จะใช้อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ท่อนจ้ะ ท่อนส่ำนิ้วก้อยของเฮาเนาะจ้ะ พอตัดได้เป็นท่อนตามที่เฮาต้องการแล้วเนาะจ้ะ ก็ให้ทุบพอให้มันแตกเนาะจ้ะ จากนั้นก็เอาไปต้มใส่กับน้ำ ต้มใส่น้ำประมาณ 450 มิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟ เคี่ยวให้เหลืออยู่ประมาณ 300 มิลลิลิตรจ้ะ พอเฮาเคี่ยวได้แล้วเนาะจ้ะ เฮาก็กรองเอาแต่น้ำยา เอามาไว้ถ้าดื่มกินเนาะจ้ะ ให้แบ่งดื่มกินตลอดมื้อเลยจ้ะ วิธีนี้ก็จะซ่อยลดอาการท้องผูก อาการท้องผูกที่เกิดจากความเครียดเนาะจ้ะ ก็จะซ่อยได้ดีจ้ะ เป็นยาระบายอ่อนๆ จ้ะ และนี่ก็เป็นน้ำยาจากเปลือกต้นตะขบเนาะจ้ะ เฮาจะเห็นได้ว่าน้ำยามันจะขุ่นเนาะจ้ะ เวลาเฮาจะกิน เฮาก็ต้องปล่อยให้มันตกตะกอนซะก่อนเนาะจ้ะ ถึงเอามาดื่มกิน แล้วก็รสชาติของเปลือกต้นตะขบเนาะจ้ะ น้ำยามันจะจืดจ้ะ กินง่าย ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำเนาะจ้ะ ก็เอาสูตรยานี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้ะ ก็จะซ่อยเป็นยาระบาย แก้ปัญหาท้องผูกได้เนาะจ้ะ และนี่ก็เป็นประโยชน์และก็สรรพคุณทางยาสมุนไพรของต้นตะขบเนาะจ้ะ ที่บ่ควรจะมองข้ามเลยล่ะจ้ะ ถ้าเฮาเห็นอยู่ข้างทาง ก็ควรจะเก็บมากินจักกำมือหนึ่งก็ยังดีจ้ะพี่น้อง อย่างน้อยก็จะได้สารอาหารจากหน่วยตะขบเนาะจ้ะ แล้วหน่วยสุกของตะขบจ้ะ ก็ยังมีรสชาติหวานฉ่ำเด้จ้ะ กินแล้วแซ่บอีหลีจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สรรพคุณของหน่วยสุกเนาะจ้ะ ก็ยังเป็นยาซ่อยขับพิษร้อนออกจากร่างกาย แก้อาการไข้หวัดได้คือกันจ้ะ ลืมบอกนะจ้ะ นี่อีกสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งจ้ะ นี่ก็คือสรรพคุณของต้นตะขบเนาะจ้ะ ฮู้จั่งซี้แล้วก็ควรจะกินหน่วยสุกของตะขบให้ได้มื้อละหนึ่งกำมือเด้อจ้ะ จะซ่อยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ